สวีดัสสวัสดีนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลล์นุนะครับปฏิพัฒน์ออโต้ นะครับวันนี้ผมก็จะเอารถอีโคคาร์นะครับคันเล็กคันเล็กน่ารักนะครับสีแดงนะ นี่ น่ารักมาให้ลูกค้าดูนะคันนี้ใส่แม็กแล้วนะแม็กใหม่ยางใหม่ลูกค้าใส่แม็กแล้วดูน่ารักดีนะครับ นี่นะครับ คันนี้นะเป็น NISSAN MARCH นะครับลูกค้ารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับตัว NISSAN MARCH ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งคันที่ฮิตมากนะครับคนใช้ นะครับเยอะมากนะครับตัวนี้นะจะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะลูกค้าเห็นป้ายไหม นะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นตัว E นะครับเลขไมล์ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ราคาเบามากนะลูกค้าผ่อนเดือนละ ห้าหกพัน เอง นะครับตัวนี้เนี่ยสีแดงแดง ใหม่ๆเลยนะครับทั้ง เงาแวบเลยนะครับลูกค้านี่นะครับล้อแม็กแม็กใหม่ยางใหม่ นะครับ ด้านหลังก็สวยนะลูกค้านะครับ นี่ ช่วงเดือนนี้นะลูกค้ารถเก๋งนะครับเรามีโปรโมชั่นมากมายเลยนะลูกค้าอยากได้รถเก๋งนะครับออกรถแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินนะครับ หรือมีโปรโมชั่นแถมกล้องหน้าหลังเงินสด ห้าพัน บาทหรือส่งฟรีทั่วไทยนะครับมาได้เลยนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไหม นะครับไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ออกได้ทุกจังหวัดนะครับรออยู่ที่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวไฟแนนซ์ส่งไปเซ็น นะครับรถผ่านเดี๋ยวรอรับรถที่บ้านเลยนะครับแล้วเรื่องรถน่ะไว้ใจได้เลยนะครับเรามีการรับประกันตัวเครื่องเกียร์นะครับภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับเบาะก็ เป็นกำมะหยี่นะผ้ากำมะหยี่นะสวยนะครับ นี่ ด้านหลังก็ไม่แคบนะลูกค้าจะมืดนิดนึงนะ นี่นะครับภายใน เดี๋ยวบิดดูเลขไมล์ นะครับนี่เลขไมล์ เห็นไหมเอ่ย เลขไมล์ห้าหมื่นเก้า นะครับ เลขไมล์อย่างน้อย นะครับ นะครับผ่อนเดือนละห้าหกพันนะครับ ฟรีดาวน์ นะลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้รถอีโคคาร์ไว้วิ่งไปทำงานวิ่งจ่ายของตลาดส่งลูกไปโรงเรียนราคาเบาๆนะครับ ราคาไม่แรงนี่แนะนำเลยนะครับตัวนี้นะ มาได้เลยนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ ผมเซลล์นุนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ มีตัว at นะครับลูกค้าตัว at นั่นเอง นะครับ S S I นะครับห้าห้าห้าแล้วก็ P นะลูกค้าพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับทักมาคุยมาสอบถามมันก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะยังไงผมเซลล์นุขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ